สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้อุ๊ชิตับอยู่ท้องไร่ท้องนาอีกแล้วครับมากู้ลอบครับพ่อแม่พี่น้อง อ่า ผมจะกู้ลอบวันนี้ไม่รู้ว่ากู้เป็นครั้งกี่รอบไม่รู้จะได้ปลาไม่รู้จะได้ปลาไม่รู้จะได้มาหรืออาจจะไม่ได้มาไปดูซิว่าลอบผมมันมีปลาไหม ใส่อยู่ตรงนี้ใส่มาหลายวันไป มาดูมาดูนะครับท่านผู้ชม <laughs> เอาพี่น้อง นะครับ มาดูซิว่าอุ๊ชิตับจะหมานประมาณครับ ตัวนี้เป็น ลอบสองงาครับพี่น้องโอ้ โอ้ยบูทผมมันจะจมครับ เอา ลอบสองงาครับเข้าซ้ายขวา เอา ก็ใส่ลอบสองงาให้มันเข้าซ้ายขวา เพื่อจะได้ตัวปลา จะได้ไม่ต้องกินมาม่า เพราะว่ามาม่าราคามันแพง เงินทองหาอยากแสนจะแดง โอ้ คือบ่มีดินเนาะ เอาพี่น้อง ดูกันก่อนครับลอบสองงาของผมหมานบ่หมานเอา มีครับมีครับ ปลานิลครับ อู้เอานี่ครับพี่น้อง เอา มีตัวครับมีตัวครับ ก็พอได้ตัวเป็นปลานิล ที่มันกำลังแหวกว่ายและดิ้น บ้านมวยปี ไตรนินบ้านใบเถือบ มีคนตะโกนอยู่นู่น ไตรนินใบเถือบ ตะเป็ดได้ยินเสียงแต่ตะเป็ด นี่เอา พี่น้อง <laughs> เอิดบักหอย หลายโพดหลายเนหลายคัก โอ้ปลานิลสี่ตัวครับ หนึ่งสองสามสี่ โอ้ พอได้พอได้ครับพี่น้องไม่แห้วครับคลิปนี้ครับ คลิปนี้ก็ไม่แห้ว เพราะว่า ผมได้ตัวปลา ถึงอาจจะไม่เยอะอาจจะขายไม่ได้ราคา แต่ดีแล้วแหละเราไม่ต้องต้มมาม่า พวกเราจะได้กินปลา ชีวิตของเราจะชื่นมื่นสุขอุราเยเย <laughs> พี่น้อง โอเคครับบ้าบ้าบอๆไปก็อุ๊ชิตับนะครับ ไม่รู้ว่าท่านผู้ชมจะมันไส้หรือเปล่า <laughs> นะครับ โอ้ยพอได้ครับพี่น้องปลานิลสี่ตัว มีปลาหมอด้วยครับเมื่อกี้ครับอู้หอยเข้าเยอะมากเลยครับน่าจะ น้ำมันน่าจะจะแห้งแบบน่าจะหมดฝนแล้วมั้งครับพี่น้อง หอยมันเลยเข้าเยอะขนาดนี้นะครับมันกำลัง ขึ้นไปหา สระนะครับอยู่ โอเคครับก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe อุ๊ชิตับด้วยเด้อพ่อแม่พี่น้องครับนี่ครับมาดู อุ๊ชิตับกู้ลอบบ้าๆบอๆไปก็อุ๊ชิตับนี่แหละครับพ่อแม่พี่น้อง วิถีชีวิตหาอยู่หากินเรียบง่ายนะครับ ได้บ้างไม่ได้มั่งก็ นี่แหละครับความเป็นจริงสัจธรรมชีวิต นะครับ ไม่ใช่ว่ากู้ลอบร้อยรอบจะได้ปลาร้อยรอบ บางทีก็ไม่ไม่ได้ปลาก็มีครับ นะครับ เดี๋ยวอุ๊ชิตับก็ลาไปก่อนก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้อุ๊ชิตับด้วยเด้อพ่อแม่พี่น้องเข้ามาดูคลิปหลากหลายคลิปของอุ๊ชิตับที่ลงไว้นะครับเยอะแยะมากมายหลากหลายเรื่องราว โอเคครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ very good สวัสดีครับ ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนวันนี้จะขอแต่งกลอน ให้พ่อแม่พี่น้องต้องฝึงสังวรให้ใช้ชีวิตแบบเป็นอาวรณ์ <laughs> แต่งมั่วครับสวัสดีครับ
วัดប្រមីព្រឹងក្លៀនវណូសារ៉ាដូរូសូសេនរៀនណាប៉ាតានចាស់រៀនគីថាចាប់ពាក្យសេនគ្រប់រៀនខមាត់យូសិនទឿនមានដែលខែនងយួចាយ។